นวัตกรรมการบริหารงานโรงเรียนคุณภาพ WETAWAN Diamond 3D Model เพชร 3 มิติ สู่วิถีโรงเรียนคุณภาพ วัตถุประสงค์ของ WETAWAN Diamond 3D 1. พัฒนาผู้เรียนและบุคลากรให้มีปัญญาและความคิดสร้างสรรค์ บนพื้นฐานของคุณธรรม 2. เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและความซื่อสัตย์สุจริต 3. สร้างระบบการบริหารที่โปร่งใสและตรวจสอบได้ 4. ปลูกฝังจิตอาสา 5. บูรณาการหลักพุทธธรรมในวิถีชีวิตการเรียนการสอน 6. เสริมสร้างความรับผิดชอบต่อหน้าที่และสังคม 7. ยึดมั่นในคุณค่าที่ดีงาม และเป็นต้นแบบแห่งความสุจริต เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา กระบวนการ Diamond 3D D1 โรงเรียนสุจริต พัฒนาผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน ให้มีทักษะกระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะ D2 โรงเรียนวิถีพุทธ การจัดการศึกษาที่บูรณาการหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เพื่อพัฒนาผู้เรียน ครู และบุคลากร ให้เป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม สามารถดำรงชีวิตอย่างมีความสุขและยั่งยืน D3 โรงเรียนคุณธรรม เพื่อพัฒนาผู้บริหาร ครู บุคลากร ให้เป็นผู้มีคุณธรรม 5 ประการ ได้แก่ ความพอเพียง กตัญญู ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ และอุดมการณ์คุณธรรม กลุ่มเป้าหมาย ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียนโรงเรียนวัดเวตวันธรรมาวาส วิธีการดำเนินการ โรงเรียนวัดเวตวันธรรมาวาส ดำเนินกิจกรรมต่างๆ โดยใช้วงจรการบริหาร WETAWAN Diamond 3D ดังนี้ 1. ขั้นวิเคราะห์ 2. ออกแบบ 3. พัฒนาและดำเนินการ 4. ติดตามและประเมินผล 5. ขยายผลและสร้างวัฒนธรรมองค์กร ผลจากการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณภาพ โดยใช้การบริหารงานแบบ WETAWAN Diamond 3D Model เพชร 3 มิติ สู่วิถีโรงเรียนคุณภาพ ทำให้โรงเรียนบรรลุเป้าหมายของ 3 โครงการหลัก ได้แก่ โครงการโรงเรียนสุจริต โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ และโครงการโรงเรียนคุณธรรม ดังนี้ ผลต่อผู้เรียน นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรและตามเป้าหมายของโครงการ เกิดพฤติกรรมที่สะท้อนคุณธรรม เช่น มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต มีความรับผิดชอบ และเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ผลต่อครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการทำงานอย่างโปร่งใส ตรวจสอบได้ และมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ มีจิตสำนึกในความซื่อสัตย์ ความเสียสละ และมีทัศนคติเชิงบวกต่อการทำงาน ผลต่อโรงเรียน โรงเรียนวัดเวตวันธรรมาวาส มีระบบการบริหารที่เป็นแบบอย่าง ด้านความโปร่งใส และคุณธรรม ได้รับการยอมรับ ทำให้โรงเรียนมีชื่อเสียง และเป็นที่ภาคภูมิใจของชุมชน ผลต่อชุมชนและเครือข่าย ชุมชนให้ความร่วมมือและสนับสนุนโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง เกิดเครือข่ายทางการศึกษา ศาสนา และสังคมในการพัฒนาคุณธรรมร่วมกัน โรงเรียนวัดเวตวันธรรมาวาส ได้รับรางวัลและการยอมรับเป็นที่ประจักษ์ และเป็นต้นแบบในการเผยแพร่นวัตกรรม ส่งผลให้ผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน ต่างมีความสุขในการทำงาน การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และการใช้ชีวิตร่วมกันในโรงเรียน กลายเป็นชุมชนแห่งความดีที่ทุกฝ่ายภาคภูมิใจ